เส้นเลือดสมองแตกจากโรคความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับต้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความดันโลหิตสูงต่อเนื่องและยาวนาน ความเสี่ยงต่อเส้นเลือดในสมองแตกก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นค่ะ โดยพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีเส้นเลือดในสมองแตก มีประวัติเป็นโรคความดันโลหิตสูง และเมื่อเส้นเลือดในสมองแตกจะทำให้เกิดอาการร้ายแรงตามมาค่ะ ทั้งอัมพฤกษ์หรืออัมพาต โรคนี้มักเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และทำให้เกิดอาการทันทีทันใด ดังนั้นการควบคุมความดันโลหิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ ลดละเลี่ยงอาหารเสี่ยงก่อโรคค่ะ หนึ่ง อาหารรสเค็มจัด เช่น น้ำปลา ซุปก้อน การซดน้ำซุปหรือน้ำแกง สอง อาหารแปรรูป ทั้งไส้กรอก แฮม เบคอน ไส้อั่ว แหนม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบ สาม อาหารที่มีโซเดียมสูง มาดูวิธีปรับพฤติกรรมเพื่อลดความดันโลหิตลงค่ะ ทานอาหารที่มีโพแทสเซียม แมกนีเซียมสูง เช่น กล้วย ฝรั่ง ผักโขม เมล็ดฟักทอง ถั่วต่างๆ ควบคุมระดับกรดยูริก เพื่อป้องกันการเกิดภาวะไตวาย และส่งผลต่อความดันโลหิตค่ะ วัดความดันเป็นประจำ ตรวจสอบความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอ ความดันโลหิตสูงเป็นภัยเงียบที่น่ากลัว หากตรวจพบว่าตัวเองกำลังเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ ควรได้รับการดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่นำไปสู่ภาวะเรื้อรังและภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับการแพทย์จีนจะให้ความสำคัญกับการดูแลฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นรากฐานชีวิต ดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด ปรับประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด เพื่อรักษาระดับความดันโลหิตให้เสถียร ลดไขมันในหลอดเลือด และลดการก่อตัวของลิ่มเลือด ฟื้นฟูสุขภาพโดยรวมให้สมดุลแข็งแรง จนคุณมีค่าความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ ช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสค่อยๆลดการทานยาคุมความดันโลหิตให้น้อยลงเรื่อยๆ หรือหยุดใช้ยาได้ในที่สุด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า